คุณบอกว่าคุณอยากเป็นคนที่เก่งขึ้น พูดเก่งขึ้น ทำคลิปวิดีโอเก่งขึ้น ทำไลฟ์สดเก่งขึ้น คำถามคือ คุณให้เวลากับตัวเองได้มากเท่าไหร่ในการฝึกครับ practice หรือการฝึกครับ เป็นสิ่งที่คนสำเร็จบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นโทนี่โรบิน ทีฮาร์ฟเอเกอร์นะครับ ซึ่งเขาเป็นอาจารย์โอป้าเขาบอกว่า take action แล้วก็ action now คุณต้อง take action นะครับ คุณต้องลงมือทำและทำทันทีด้วย สิ่งนี้เองจะเกิดผลลัพธ์ครับ ในการที่คุณอยากจะเป็นมือโปร คุณบอกว่า เฮ้ย โอป้าเก่งไลฟ์สดจัง โอป้าไลฟ์สดมา สาม ปีแล้วครับ โอป้าทำคลิปเก่งจัง โอป้าพูดมา สาม ปีแล้วครับ รวมถึงตอนที่โอป้าเป็นวิทยากรในองค์กรต่างๆ รวมถึงตอนที่โอป้าเป็นเทรนเนอร์ด้วย ก็ทั้งหมดเนี้ยสิบเจ็ด ปีแล้วครับที่โอป้าพูดมา อยู่ในวงการแห่งการพูดการขายมา จะไม่ให้โอป้าเชี่ยวชาญได้อย่างไรจริงไหมครับ คุณให้เวลากับการเติบโตได้ไหมครับ ทุกครั้งที่คุณออกหน้ากล้อง แล้วมันไม่ดีพอ มันไม่ได้เป็นเรื่องไม่ดีนะ คุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ คุณลองคิดดูสิ เวลาที่เราจะปลูกผัก เราจะต้องเอาเมล็ดพันธุ์ไปหยอดก่อนใช่ไหม แล้วเราก็กลบดิน แล้วเราก็เริ่มจะรดน้ำพรวนดินนะครับ รดน้ำเข้าไป พอมันเริ่มมีราก เราก็เริ่มใส่ปุ๋ย ใส่ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเติบโตขึ้น เช่นเดียวกันครับ คุณออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ย หรือคุณออกมาทำธุรกิจแบบที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณไม่เคยขายกาแฟ คุณไม่เคยมาออกหน้ากล้อง คุณไม่เคยทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้มันเจอวิกฤต คุณจึงต้อง challenge ตัวเองออกมาทำ แน่นอนครับ มันมีความกลัวเกิดขึ้น มันมีความกังวลเกิดขึ้น แต่คุณก็แค่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีความกังวลในใจ ฉันก็แค่ทำ ฉันก็แค่ทำ และฉันทำทันที พูดแค่นี้กับตัวเองครับ ฉันก็แค่ทำ ถ้าวันนี้คุณกลัว ฉันก็แค่ทำ ถ้าวันนี้กลัวการออกกล้อง ฉันก็แค่ทำ ถ้าวันนี้กลัวการนำคิด ฉันก็แค่ทำ ก็แค่ทำมันไป ก็แค่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนี้ แล้วโฟกัสสิ่งที่คุณทำ แล้วให้เวลากับการเติบโต ทุกครั้งที่คุณไลฟ์สดวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโต คุณค่อยๆลดน้ำพรวนดินมัน คุณเริ่มเป็นคนที่พูดเก่งขึ้น เป็นคนที่พูดรู้เรื่องขึ้น นั่นแหละครับ ชั่วโมงบิน มันบอกเสมอว่าคุณเป็นคนที่เก่งขึ้น ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ